เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีโอกาสรับผลตอบแทนจากการลงทุนได้มากเรื่องของการงานเปิดปีใหม่มางานเนืองแน่นภาระงานทะลักล้นจนทำแทบไม่ทันแต่สุดท้ายคุณก็สามารถดำเนินการจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่หากคุยกันด้วยเหตุผลและเข้าใจกันจะทำให้คุณรักกันมากขึ้นส่วนคนโสดบางจังหวะก็รู้สึกดีที่ยังโสดสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินดวงชะตาโดดเด่นเป็นอย่างมากรายรับเข้ามารัวๆแม้จะมีรายจ่ายอยู่ค่อนข้างมากก็ตามของการงานช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างหนักหนักทั้งงานลาดและงานหลวงถึงแม้จะดูเหน็ดเหนื่อยไปบ้างแต่ก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่จะมีเหตุให้ห่างเหินกันบ้างจึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเริ่มมีช่องว่างตามระเบียบส่วนคนโสดมีคนเข้ามาคุยบ้างแต่คุณเฉยๆเพราะงานช่วงนี้หนักมากสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีรายจ่ายมารอคิวเต็มหน้าบ้านไปหมดแล้วแต่ไม่หนักหนาสากรรจ์อะไรเรื่องของการงานยิ่งคุณเหนื่อยมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างฝ่ายต่างอยู่ในโลกของตัวเองบางคนอาจจะมีเรื่องให้คุณห่างกันแต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดให้ระวังหัวใจคนที่เข้ามาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินเรียกได้ว่าดวงการเงินของคุณกราฟเขียวชื่นใจทั้งเงินออมและเงินลงทุนนี้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานการงานของคุณจ่อคิวยันเดือนหน้าเลยประชุมงานรัวๆทั้งวี่ทั้งวันเหน็ดเหนื่อยแต่ผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างก็รักกันและเข้าใจกันไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พูดคุยทำความรู้จักกับใครบางคนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินของคุณดวงดีแบบไม่ธรรมดาจะมีโชคลาภเข้ามาและมีโอกาสได้สัมผัสเงินก้อนใหญ่เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไกลเพื่อไปทำงานหลายๆวันซึ่งทำให้คุณได้มีโอกาสผ่อนคลายบ้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ศีลเสมอกันจริงๆทำให้คุยกันได้ทุกเรื่องแทบไม่ค่อยทะเลาะกันส่วนคนโสดได้พูดคุยกับใครบางคนที่สูงวัยกว่าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์จากหลากหลายช่องทางทั้งทางหลักและทางเสริม เรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จตามคาดหมาย อุปสรรคที่เกิดขึ้นก็จะคลี่คลายในที่สุด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักไม่หวือหวาแต่ก็มั่นคงมาก ส่วนคนโสดอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาดูใจไปอีกนานแสนนานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน คุณเป็นคนวางแผนการเงินค่อนข้างดี แบ่งสัดส่วนรายได้รายจ่ายค่อนข้างดีมาก ส่งผลให้คุณมีฐานะที่ดีในวันข้างหน้า เรื่องของการงานคุณจะได้รับโจทย์ใหม่ที่ค่อนข้างท้าทายความสามารถของคุณ ซึ่งทำให้คุณกลับมาเป็นคนมีไฟอีกครั้ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ระวังจะเข้าใจผิดจากการฟังคำพูดของคนอื่น ส่วนคนโสดยังไม่มีใครที่เข้ามาแล้วถูกสเปคคุณเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ